DB5 แต่ผมว่า มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
When you spin, steer in the opposite direction.
ครับคันนี้ ไม่เติมก็ได้นะ เพราะว่าเรายังมีรถ
พี่บอลป้าป้ามีร้านเติมเกม Racing Master ราคาดีๆแนะนำป่ะ
นี่เลยน้องชายร้าน Top Up Gamer เติมง่ายถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วใช้แค่ UID ปลอดภัยไม่มี refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สแกน QR Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีนะผมอยู่ผมปป้า Channel นะครับผมวันนี้เรามารีวิวรถพาร์ทกันนะครับผมพาร์ทซีซั่นล่าสุดนะ DB5 DB5 นะผมเรียก DB5 แล้วกันนะคันนี้โคตร Aston Martin โอ้โหแม่งเท่มากเพื่อนเท่มากแต่ผมอัพไม่เต็มนะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ใช้ไว้อัพคันหน้าต่อนะซึ่งคันนี้ครับจะได้มาจากการเติมพาร์ทนะเพื่อนตรงนี้นะครับมาที่รางวัลก็ได้อะแล้วนี่เลย ตรงนี้นะครับผมเติมพาร์ทครับรถใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูกันดีกว่าขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับผมอัพไม่เต็มนะไม่รู้ว่าประสิทธิภาพมันจะดีหรือเปล่าผมจะเล่นลองดูนะกันนะเพื่อนขอลอง feeling หน่อยเพราะเอาจริงมีผลอยู่นะครับเพื่อนเอาจริงแล้วถ้าเกิดอัพไม่เต็มอ่ะมันมีผลกับ feeling มากนะแต่ว่าถ้าเพื่อนมีแล้วอัพได้แค่นี้เอาตามแบบที่ผมเลยแล้วกันผมก็รีวิวแบบนี้เลยแบบลองขับดูนะว่าจะดีไม่ดีนะเพื่อน มาเพื่อนตาแรกเลย อันนี้ผมอัพไม่เต็มนะครับต้องบอกก่อนว่าอัพไม่เต็มนะ ถ้าอัพเต็ม เห็นเขาดันกันไป 1,800 740นะเยอะมากเลยนะ คือฝีมือต้องสุดด้วย
You're doing great. Stay in the lead.
เฮ้ย เฮ้ยดี <laughs> เฮ้ยมัวแต่มองกล้องไม่มองทาง เฮ้ยถ้าอัพเต็มน่าจะดีนะเพื่อน
We're going fast. Let's hold on to first place.
โอ้ ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าอัพรถมันอัพยากไปหน่อยเพื่อนอัพสัญญามันต้องใช้สัญญา14เนี่ยนะตอนหนึ่งชิ้นน่ะต้องใช้30ชิ้นนะถึงจะอัพ1ขั้น ผมว่า มันอัพรถยากไปหน่อยครับคันนี้ผมก็เลยไม่ได้มองนะ ผมเลยอัพแค่ขั้น3พอนะผมอัพแค่ขั้น3พอนะ ผมถ้าเกิดรถคัน ไหนที่มันเป็น
This pace will lead us to victory.
1เม็ดอะผมจะอัพให้มันเต็มผมชอบแบบนั้นมากกว่าผมรู้สึกว่ามันไปได้เกือบสุดทางมากกว่า อย่างน้อยเรา1เม็ดมันก็ดีกว่า0เม็ดไงเพื่อน อย่างน้อยมันก็ดีกว่า ผมเลยอัพไม่เต็มนะถ้าอัพเต็มคันนี้โหดเลยนะเอาจริง
Your speed royalty.
<laughs> เนี่ยด่านง่ายๆผมยังชน <laughs> จะเหลืออะไรกระด่านยากวะเพื่อน คือตอนนี้แต้มผมยังน้อยอยู่เว้ยด่านมันเลยยังไม่ค่อยโหดมาก อาจจะน่าเบื่อนิดนึง <laughs> แต่ก็ลองแบบเรียวๆเลยไงเพื่อน ลองแบบเรียวๆเลย นี่ผมเล่นตาม top serv เลยนะครับผม เพราะถ้าเราหาเองมันอาจจะใช้เวลาไปหน่อย
When you spin, counter.
หาจูนเองอ่ะมันใช้เวลาเยอะ ผมว่าเราเล่นตามวิจัยที่เขาเล่นกันเลยดีกว่า <laughs> คือเขาลองแล้วเขาวิจัยกันแล้วแหละ น่าจะดี นี่อัพไม่เต็มมั้ยเนี่ย อัพเต็มจะขนาดไหนวะ อัพเต็มจะขนาดไหนวะเพื่อน แต่ผมก็ กล้าพูดอยู่นะว่า
Stay in this position and we'll win.
ดีอะ <laughs> ผมกล้าพูดอยู่นะครับคันนี้ ขนาดอัพไม่เต็มนะ ผมยังรู้สึกว่ามันดีเลย ดีอีกแล้วเหรอวะ ถ้าคันไหนมันผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดี ผมก็จะบอกไม่ดีนะ ถ้าคันไหนบอกว่าดี ผมก็จะบอกว่าดีครับ
We've got what it takes to win.
บอก ตรงอย่างนี้เลย เนี่ย ด่านง่ายๆก็ยังชน <laughs> ถ้าอัพเต็มผมว่าน่าจะสนุกกว่า แต่ผมเสียดายไปหน่อย ผมไม่ได้ ถ้ามันมีเม็ดให้ผมสักเม็ดนึงนะ แล้วมันทำเม็ดขึ้นง่ายนะ ผมว่าผมจะอัพเต็มอยู่นะเพื่อน คือคันไหนที่ไม่ค่อยมีเม็ดผมไม่อัพเต็มเลย มีแค่คันเดียวนะ ที่ผมอัพเต็มคือ AE เป็นคันเดียวที่ผม คันเดียวที่แบบ0เม็ดแล้วผมอัพเต็มอะแต่คันอื่นคือผมไม่อัพเต็มเลยนะ มาไปกันต่อเพื่อน เฮ้ย โอ้โห นิดนึงนิดนึง โทษที ผมกดเลี้ยวค้างไง กดเลี้ยวค้างมากไปหน่อยครับ ถ้าเลี้ยวกดเลี้ยวมากค้างมากๆมันไปนะ <laughs> ต้องระวังนะเพื่อน เมื่อกี้ผมลองให้แล้ว
Countersteer in time to stabilize the car.
ผมลองให้แล้วเพื่อน เป็นหนูทดลองให้แล้ว ถ้าอัพเต็มผมว่าผมจะอัพ ต้อง1เม็ดว่ะเพื่อน ไม่1เม็ดผมไม่ค่อยชอบอัพเต็มมัน ใช้ทรัพยากร
React quickly if the car spins and countersteer immediately.
เยอะมากเลย คือไอ้สีม่วงมันก็หายากเลยนะ ต้องไปแลกเอาแลกซื้อในร้านค้าเอาอะไรเงี้ย เสียงเพราะด้วยนะ Aston Martin วินเทจจัด สวยด้วยนะจริง ชิวๆครับเพื่อนชิวๆ
We can go even faster, right?
คลิปนี้ชิวๆ <laughs> ชิวเกิน ชิวเกินจริง เรื่อยๆน้ำเนิบจะหลับ <laughs>
That's more like it.
เล่นไปเล่นมาจะหลับแล้วแม่ง
This is the speed I'm talking about.
<laughs> เล่นไปเล่นมาจะหลับ จะหลุดเลยวะ แต้มมันยังน้อยอยู่ไงเดี๋ยวผมไว้แต้มมาเยอะเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีแล้วกันอันนี้ผมเอา feel เดี๋ยวถ้าเกิดแต้มเยอะเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีดีกว่าถ้ามันดันได้เยอะมากกว่านี้ผมก็คิดว่าจะอาจจะอัพก็ได้นะมาจะเทใจอัพก็ได้นะครับเพื่อน ไปกันต่อ จะหลับจริงวะ <laughs> คลิปนี้มันจะไปเปื่อยหน่อยเพื่อนโทษที
At this pace, we're gonna finish first.
มันไอ้นี่มากเลย มันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามาก เพื่อนลองดูเอาแล้วกัน DB5 แต่ผมว่า มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
When you spin, steer in the opposite direction.
ครับคันนี้ ไม่เติมก็ได้นะ เพราะว่าเรายังมีรถคาร์ดขาวอยู่ รถคาร์ดขาว5เม็ดอยู่นะ หรือถ้าเพื่อนไม่มีรถสีทองแล้วอยากอัพเต็มผมก็แนะนำนะครับ แต่ถ้าอัพไม่เต็มเหรอถ้าอัพไม่เต็ม ไม่ต้องมีก็ได้นะ ถ้าเกิดคิดว่าเติมแล้วเติมเอาถ้าคิดว่าเติมเอา อะไรอ่ะก็เติมได้นะแต่ถ้าจะเติมหวังรถอ่ะผม
Countersteer promptly to correct after deviating from the route.
ว่ามันก็ หวังได้นะ <laughs> ทำไมมันสองแง่สองง่ายวะคือแบบว่า มันกึ่งๆนะ มันพูดได้ไม่เต็มปากอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้อัพเต็มไง ผมมีความคิดเห็นประมาณนี้ก็ ต้องลองก่อนนะเพื่อนแต่มันจะลองยังไงวะไม่มีให้ลองด้วยว่ะ แต่ feel ดีผมบอกเลยว่า feel ดีครับ
You're fast enough.
feel good เลย
Keep it up.
feel ดีจัด แจ่มแมว มาเพื่อนด่านนี้ตึงแล้วว่ะ ด่านมันเริ่มตึงแล้วว่ะ โอ้โหดูผมออกตัวดิ มาดิเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมเจเมกไฟด้วย อ้าวเฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย ผมแซงเลยผมแซงเลยนะ อุ้ยเสียวขอบเหลือเกิน ช่วงนี้คุยกับขอบบ่อย ทำไมผมขับสายไปสายมาวะเนี่ย <laughs> ผมขับแปลกๆนะตานะ ขับสายไปสายมาเฉยเลย อุ้ยเนี่ย ชอบคุยกับขอบเนี่ย เป็นโรคอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมแปลกนิดนึงนะเพื่อนโทษที พอดีผมพักมาแล้วไปจับอีกคันมา
Stabilize. Don't let the car lose control.
แต่ว่ามันเหมือนคลิปมันยัง ไม่ค่อยได้ที่ครับผมก็เลยมาทำเพิ่ม มาเล่นเพิ่มนะ ชนไม่พัก เหมือนจะสวยแล้วนะถ้าผมไม่ชนเยอะผมสวยแล้วนะจริง
This pace will seal our win.
จริงจังเลยจริงจัง <laughs> อันนี้จริงจังเพื่อน จริงจังอยู่ เม้มไงผมเม้มให้เพื่อนอยู่ แต่เพื่อนบอกผมเล่นไม่ดี
Countersteer immediately when you spin to stabilize the vehicle.
ไอ้นี่มันดูไอ้นี่มันเล่นไม่ดีเลยว่ะ <laughs> เย่ เสียดายชนเยอะไปหน่อยวะ มาลุยเพื่อน สำหรับผมนะดีเลยคันนี้ ผมให้ว่าดีแล้วกันเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันค่อนข้างจะเล่นได้ ดีเลยนะแต่ผมยังไม่ชินเองเพื่อนโทษที
Your speed is impressive.
ผมยังขับได้ไม่ค่อยดีนะแต่จริงๆผม feeling อ่ะมันผมชอบนะผมชอบเลย ผมชอบกว่า Z4 <laughs> ผมพูดว่าผมชอบกว่า Z4 แต่ Z4 มันแรงไงเพื่อน
Countersteer to regain control of the car.
แต่ว่าถ้าใครจะเติมผมก็เติมไปก็ได้ครับเอาอะไรด้วยนะเพื่อน เอาอะไรมา อัพรถด้วยนะ ก็เติมไปเถอะเพื่อน แต่ถ้าไม่เติมก็ไม่เป็นไรครับตัวคันเนี้ย ถ้าเติมก็เอาอะไรมาเล่น ถ้าไม่เติมก็ไม่เป็นไรครับคันนี้ผ่านได้ ผ่านได้ไม่ซี ก็ประมาณนี้ครับผม แต่นี่คือผมแบบยังไม่อัพเต็มไงถ้าอัพเต็มผมอาจจะเชียร์มากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ผมมองว่ามันอัพมัน ถ้ามันไม่มี ECU อ่ะมันจะไอ้นี่มากเลย แต่ถ้าแข่งขันเขาก็จะใช้ศูนย์ ECU ป่ะ เออศูนย์ ECU แล้วก็อัพเต็มอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะซื้อไปเล่นเอารหัสเอาสนุกนะผมว่า ไม่ต้องมีก็ได้แต่มีก็ได้ครับไม่เป็นไร เออมันก้ำกึ่งอะเพราะว่าผมเล่นมันก็รู้สึกว่าโอเคไงเพื่อนแต่แค่อัพ ECU ยากไปหน่อยประมาณนี้เพื่อนสรุปประมาณนี้นะครับคันนี้ไว้ผมไปทำแต้มมากกว่านี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปติดตามชมกันใหม่ได้ครับ สวัสดีครับ บุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน